ไอ้อ้วน มึงช่วยตีราคาให้กูหน่อยมันอยู่กับกูแล้วมันมีปัญหาเนี่ย ถ้าพี่เขาไม่เอาคืนเนี่ย กูก็จะขายให้มึงหน่อยไอ้อ้วนไอ้อ้วน มึงมารับซื้อกูหน่อยนะโหมึงจนปัญญาขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ดำ อีช้างอย่างนี้มึงจนปัญญาขนาดนี้เลยเหรอ มาเดี๋ยวกูจะตีราคาให้ นะครับเดี๋ยวกูจะตีราคาให้นะครับ กูตีราคาให้แต่กูไม่ซื้ออีดอก ใช่ปะ กระเป๋าบ้านกูอยากจะยัดตู้กูตายอีเวน กูอยากจะลดโล้ให้มันหมดบ้านกูอยู่แล้วเนี่ย นะ อ่ะ อีดาบอกว่า ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน มึงชอบใช้ของแบรนด์เนม มึงช่วยตีราคาให้กูหน่อย มันพ่อกูเหรอมาสั่งกูเนี่ยไอ้สัตว์ กูจับดีด หัว นะไอ้อ้วนไอ้อ้วน ขอตีราคาหน่อยมาครับเดี๋ยวผมมาตีราคาให้เมื่อกี้ผมไม่ได้สอบถามแล้ว ผมได้ส่งรูปกระเป๋าใบนี้ กับนาฬิกาเรือนนี้ ไปที่โรงจำนำ นะครับ กระเป๋าใบนี้โรงจำนำไม่รับ แต่ ราคาเขาเล่นกันนะครับ คนที่เขาสะสมเนี่ย เขาเล่นกันราคาหลักหมื่น ขั้นต่ำคือ 8,000 กระเป๋าใบนี้นะ หลักหมื่นตอนนี้ ที่เขาเล่นกัน นะครับ นะ ที่เขาเล่นกัน หลักหมื่น 8,000 ถึงหมื่นหรือหมื่นฝ่าตามสภาพ นะครับ ตอนนี้กระเป๋าใบนี้นะครับ แต่โรงจำนำมาเขาไม่รับเพราะมันเป็นรุ่นเก่าแต่ว่ามันต้องเป็นคนที่เขาสะสมกระเป๋าหลุย limited นะอีดำมึงฟังกูให้ดีนะใบนี้นะครับ 8,000 ขึ้นถึงหมื่นหมื่นฟา นะ คนอย่างมึงคงไม่มีปัญญาหรอกขอทานของไปวันๆนะ อ้าว ส่วนนาฬิการุ่นนี้นะครับสีขาวๆเนี่ยกูก็ได้แคปภาพจากช่องจระเข้ไป เอาไปให้เพื่อนที่ทำร้านนาฬิกาอยู่ตรงห้างเซ็นทรัล ศาลายา นะครับเขาบอกว่านาฬิการุ่นนี้ยี่ห้อนี้ นะครับเขาเล่นกันตามท้องตลาดตอนนี้นะครับนะราคาที่เขาเล่นกันเนี่ย 80,000 ถึงแสนขึ้น นะครับ 80,000 ถึงแสนขึ้น สภาพสวยๆ สภาพสวยๆ เอาแบบสวยๆเลย นะครับเอาแบบสวยๆเลย นะครับ เอาแบบสวยๆเลยอะ 80,000 ถึงแสนขึ้นนะ แต่กูไม่ซื้อ เข้าใจปะกูไม่ซื้อ กูซื้อทำไมกูไม่ใส่นาฬิกา นะครับ กูเป็นคนที่ ไม่ชอบใส่นาฬิกา เข้าใจปะ มึงฟังกูนะไอ้แจ๊ คนอย่างมึงอะ หน้าด้าน นะครับ หน้าด้าน สุดๆนะคนอย่างมึงอะแถสุดๆของมูลค่าเนี่ย มันมีมูลค่าทางจิตใจ ของผู้ให้ แต่คนอย่างมึงอะรับจนเคยตัว นะครับก็เลยไม่ รู้จัก คุณค่า นะครับ นะ รู้จักคุณค่า นะ นะครับไม่รู้จักคุณค่าทางจิตใจ มันเป็นของที่ นะครับมันมีคุณค่าสำหรับเขา มากๆนะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วย นะ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ วันนี้นะ ผมต้องนำเรียน FC ตรงนี้เลยว่า อีแจ๊ะนะครับ อีที่ฉลาด โคตรฉลาดเลย ผมตีราคาให้แบบต่ำๆเลยนะกระเป๋าเนี่ยกระเป๋ารู้ราคามา 8,000 ถึง 10,000 ฟา แต่กระเป๋าเนี่ยครับ 8,000 ถึง 10,000 ฟา นะครับ นาฬิกาเนี่ย 80,000 ถึงแสนขึ้น นะครับ นะ เพราะฉะนั้นคนอย่างมึงอ่ะ อีสัตว์ อีเวน สันดานที่ขอทาน มึงเอาไปคืนเขาซะมึงเชื่อกูเหอะ ก่อนที่เรื่องมาถึงตำรวจ จริง อันนี้นะครับราคาที่ผมถามมาให้นะครับเช็คข้อมูลมาให้แล้วทางร้าน ทาง ร้านเนี่ยนาฬิกาเนี่ยบอก 80,000 ถึงแสนถ้าสภาพสวยๆนะครับถ้าซื้อไว้ใหม่ร้านนี้เรือนนี้ต้องมีถึง 200,000นะครับมีถึง 200,000นะครับ นี่คือนาฬิกานะ ส่วนกระเป๋าเนี่ย รุ่นนี้ตอนซื้อใหม่ๆเลยนะมันอยู่ที่ 40,000 30,000 กว่าถึง 40,000นะ แต่ราคาตอนนี้มันเป็นรุ่นที่เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ โรงรับจำนำไม่รับ นะครับเขาบอกว่าใบนี้เขาซื้อกันอยู่ 8,000 ถึง 10,000 หรือ 10,000 กว่าตามสภาพ ความสวย ของกระเป๋า นะครับการเก็บรักษา นะครับ แต่ดูแล้วอีดำแจ๊ะเอากระเป๋าไปไว้ในใต้อ่างใต้ซิงค์ล้างจาน หน้าห้องน้ำนะครับกระเป๋าพวกเนี้ย มันจะมีคุณค่าได้ไงอ่ะ จริงป่ะ มันไม่เคยสนใจดูแลรักษากระเป๋า เดี๋ยวน้องชายกูตื่นมาก่อนเดี๋ยวน้องชายกูตื่นมาเดี๋ยวมึงโดนอีก เดี๋ยวมึงโดนอีก อีแจ๊ะเดี๋ยวมึงโดนอีก นะครับเดี๋ยวให้น้องชายกูตื่นมาก่อน นะ เดี๋ยวมึงโดนอีก จะฝากไว้มึงคิดด้วยนะ ครับ มึงโดนอีกแน่นอน นะ เพราะฉะนั้น มึงฟังกูให้ดีๆนะ กูไม่รับซื้อของมึง นะครับมึงเอาไปคืนเขาซะ นะครับ ถ้ามึงยังมีฟาร์มเป็นคนอยู่ เอาไปคืนเขา อีสานฝาน นะ อย่าหน้าด้านพี่จะให้หนูทำยังไงคะเอาไปคืน พี่ให้ทำไงคะ พี่จะให้หนูทำยังไงคะ มึงพูดความจริงสิ พี่จะให้ทำยังไงคะ ให้แม่มึงหยุดพูดถึงเขาสิ นี่การที่ออกมาแบบนี้คือเปิดไฟเขียวให้พวกริ้วล้อเล่นนะครับ รู้กันหรือยัง รู้กันหรือยัง ฮะ เนี่ย โอเคครับนิทานนิทานนะครับนิทานเนาะ นะครับ